ในวันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการซื้อ Pickaxe สองเอ็ม นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ซึ่งอย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับก็คือตัว Aqua Pickaxe นั่นเองนะครับ มันสามารถปลดล็อกได้ตั้งแต่โมโลสามถึงโมโลห้าทุกคน แล้วเมื่อทุกคนปลดล็อกโมโลห้าแล้วนะครับ ผมให้เรามาซื้อทางตัวของ Snow Pickaxe นะครับเพื่อทำการปลดล็อก quest ที่เอ่อเจ็ดของโมโลนะครับขั้นต่ำของมันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะทุกคนเลยจำเป็นต้องซื้อนะครับ แล้วก็ปลดโมโลเจ็ดแล้วใช่ไหมครับทุกคนสามารถจะซื้อตัวของ Frost Pickaxe ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปขุดทางด้านของตัว สองเอ็ม นะครับที่ผมมีนั่นเองนะ ทีนี้เราก็จะได้ที่ขุด สองเอ็ม มาแล้วนะครับผม โดยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ทางไปของทางตัวซื้อ Pickaxe สองเอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำพาทุกคนไปเลยนะ ทำตามผมเลยนะครับผมก็คือเกิดมาให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็วิ่งตามผมมาเลยนะครับ เนี่ยวิ่งตัวนี้ก็ได้ครับ ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ออกซ้ายนิดนึงครับ แล้วก็พุ่งลงไปเลย โอเค ทีนี้ทุกคนจะเห็นแผ่นอยู่ตรงข้างล่างครับ ให้ลงไปครับซ้ายมือเนาะ อย่างนี้เลยครับมุดลงไปครับ อ่า ทุกคนก็จะเจอทางก้อนหินใหญ่ๆนะครับ ให้เราเอาตัวของ Pickaxe Frost Pickaxe นะ มาขุดนะครับจนกว่าจะเอ่อหินมันจะแตกนะครับ ทุกคนก็จะเห็น Pickaxe อันนี้อยู่ข้างในนะครับ ตรงนั้นเลยนะ แค่นี้เราก็จะได้ Pickaxe สองล้านมาเป็นของตัวเองแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ